ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Dead by Daylight สร้างห้องกับเพื่อนนะครับ วันนี้ตาแรกผมจะเล่นเป็นเซอร์ก่อนนะ เดี๋ยวคนที่เป็นฆาตกรก็คือพี่สาวผมเองนะครับผมเจ รากผักชีนะครับผม สิงฝัน เขาจะเล่นเป็นตัวอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ต้องไปสุ่มกันเอา ไป วันนี้คนที่เล่นเป็นเซอร์กับผมด้วยจะมีน้องนนนี่ครับ น้องตะวัน และอีกคนหนึ่งผมไม่รู้เขาเชิญมา เป็นใครไม่รู้น่าจะเป็นเพื่อนของน้องนนนี่เขา อันนี้เสียงที่ผมพูดนี้จะเป็นเสียงที่ผมพากเอานะ กับเสียงในเกมจะคนละเสียงกัน เดี๋ยวค่อยไปดูกันในเกมว่าจะเป็นยังไง
นี่ทำไมนะ นกคนเดียวที่เรา เราไฟดับกันเหรอ แม่มดคนเดียวเราเอา โอ้โหดูดิ ตัวน้อยๆก็พอกระท่อมก็ได้
อุ้ยด่านนี้แหละ
วันดา พร้อมที่ใช้การเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงขั้นสุดขีด นี่ไงเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงอะไรก็คือกลางค่ะกลาง
เดี๋ยวมีอะไรจะบอกมีอะไรจะบอกมีนี่นะ
เรือ ลิ้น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 
เจเล่นลินอีกแล้วเหรอ
อุ้ยลินไม่มีกัดไม้ว่ะทำยังไงดีวะ
ผมก็ไม่ได้เอากัดไม้มา
ไม่ได้เอากัดไม้มาด้วย
อีลินหาไม่เจอแล้ว
แต่ว่าฉันมีแมวดุ้งฉันมีแมวดุ้งฉัน
เครื่องล้มแล้วตอนนี้
สองใครดีสองใครดีสองใครดี
อุ้ยส่งไม่ทันนะล้มแล้วเครื่องระเบิด
ไม่ใครมาเลย นี่มึงมีมันชกไหมแต่ว่า ฉันมือตก ทำอะไร ทำอะไรคะหนังตัวก็ลุย
ฉันอยากส่องไฟเธอ
ระวังนางมีมัดมือชกนะถ้าโดนถ้าลุกเมื่อไหร่
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
อุ้ย
แอดเทพแมนยา
ว้าย
ยาวะมาเร็ว
ไม่โดนได้ไงอะโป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 กระโดดกลับมา
ฆาตกรโปครับ
ตามหา
ฆาตกรโป
ที่ผมเปอร์เซ็นต์ที่ว่าหลุดปะ
ไม่โดนเจ้ไม่โดน
ตอนนี้ เอง
ที่บอลโลทางที่เจอ
คนโลกกัน โอ้ย
โอ้ไม่เห็นแน่ เจนที่มัน รังแรงไม่ได้นะ
อะไรอะไรอะไร
อะไรเอาเพื่ออะไร
ทำไมอะไรเจ้จะฟันเหรอจะฟันเหรอ
เอา
จะดีเลย
โอ้ยโดนแล้ว
เข้ามาแล้ว
ยังไม่มาเลยมันอยู่นี่ ตัวเนาะ
สวนดิสวนดิรออะไรอ่ะสวนดิ โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก
เอาแล้ว
เขาเป็นโปคน
เลยเอาหมด เดี๋ยว
วาย
เพื่อนเลือดออก
โอ้ my god
ไม่ตัด
มันคือชกปะ
พี่มันแค้นพี่นะมันแค้นพี่นะ
เขามีมันคือชก
โอ้ดูมันฟันซ้ำด้วย
เย้ย
ไม่เมื่อกี้ ตอนเป้า
ทำไมพี่กระตุกจังวะ กดอัดไปด้วยแล้วมันกระตุกอ่ะ
ผมมาช่วยแล้ว
อุ้ยเขากลับไปเป้าสิมาพูดไม่อะไร
เข้าอ่ะ
ไม่เข้าเหรอเล่นลิ้นอย่าเข้านะเล่นลิ้นอ่ะ
ไม่เมื่อกี้ก็แขกหลอกเราก็ไม่คิดว่าจะไป
เฝ้านะคนนี้เขาสายเฝ้า
เมื่อกี้คิดว่าแบบจะกระโดดข้ามหน้าต่างมาเกือบผิดพลาด
ชี้ทำไมเราดึงสิ
ใครอยู่แบบเนี้ย ใครอยู่แบบเนี้ย
ดูมันทำดูมันทำ
โอ้
เพลงไม่มีใครอยู่จริง
ช่วยแล้วปวดกำบังเหรอ
เนี่ยที่อะไรล่ะไอ้เนี่ย ที่อะไรนะช่างเครนเนี่ย เออเจ๊ลินเขาไม่ได้ยินเสียงเหรอเออไม่เรียกเลยนะ แหมได้เก่งชอบได้นะ
เฮ้ย
ไปเถอะเจ๊
โอเคสวย
ไม่ได้เห็นละ
มันมีเขามีตาช่างใช่ปะ
แต่ กำลังจะ
ว้ายอะไรอ่ะว้าย
ไว้เป็นสามของเตา
ว้าย โอ้ยเป็นอะไรกันอ่ะ
เย้ย พังไม้ทำไมผมประตูไม้มา
ว้ายอย่าอย่าอย่าช่วยด้วยช่วยด้วยจะตายแล้ว
เจ๊อยู่ไหนเจ๊อยู่ไหน
อยู่ไหนกันน่ะเล่นอยู่ไหนกันน่ะ
ผมก็เข้ามา
เว้ยมาแล้ว
ไปเลย
เตะแบบไม่มีอีโก้
ที่เราไปโดดตู้แก้เขาใช่ไหม
อย่าทำเขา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 
รังแกลินขั้นอัลติเมท
อย่าทำผม
เป็นเหยื่อนะ
ผมไม่เกี่ยวผมมาซื้อก๋วยเตี๋ยว
อย่า
เขาไปไหนวะ
ให้แม่เฉย
อะไรเนี่ยผมไม่ได้ตัดไม้มานะโดนหลอกได้ไง
เสียงดังขนาดนี้ แล้วเป็นแบบสองกลาง
เดี๋ยว
สองกลางนะสองกลางสอง
ไม่ใช่ผมด้วยใครก็ได้ มันฝันแล้วช่วยผม
แล้วเรา
ได้เลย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 แต่ว่าไม่ช่วยหรอกนะเรื่องจริง
โอ้โหหนักเลยเหรอ
เป็นได้เหรอสบายมาก
อะไรอะไรใจร้อนนะ
มาช่วยไอเร็วๆช่วยไอรีบมาช่วยเร็ว
วิ่งกลับไปอยู่บนชิงช้า
ไม่เป็นไรวะ
เขาก็อยู่ที่เดิมกับเขาไม่ได้ไปไหนเลยพี่
เราเพื่ออะไรกัน บอก
Help me
มาช่วยแบบฮีโร่
มาช่วยไอเราสี่คนก่อน
เหมือนมีตรงนี้เหรอพี่ไม่สนใจลินที่เก็บหรอ
ไม่ดู
ยังไม่มาแล้วเขามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วให้มันเล่นไปก่อนให้มันเล่นไปก่อน
แล้วเขาไล่ผมไง
พี่ตะวันลงกลับมาที่เดิมอ่ะตอนที่โดนแขวนนะลงกลับมาที่เดิมอ่ะ ยิวรอสินะเออ
ช่วยไอ
อย่าเอาพี่รับปีมาแล้วพี่
อุ้ยเตะคมว่ะ
กระดานเนี่ย
เรียกร้องจังเรียกร้อง
กระดาน
เรียกร้องจัง อ๋อเรียกร้องจัง
การเรียกร้องเหมือนกัน ไปด้วย
โอ้โหสามคนโดนอุ้มแล้ว
เพิ่งจะฮิวเสร็จไปเมื่อกี้มันโดนอีกแล้ว
ด้วยลูก
จริงๆเขาเลย จะควายทาง
ปิดหรอก มันผมประกอบอยู่เนี่ยเพราะว่าเขากำลังกดเปลี่ยนอยู่กันเปิด
โอ้โห อยู่บ้านเล็กกันสองคนโดนอุ้มอีกแล้วอะไรเนี่ย
ไว้เข้ามา ตายแล้ว พอเล่นผ่านเป็นแบบ
โอ้ยเก็บอะไรก่อน
ไม่มา คือแบบเปิดเผยเหรอ
อยู่คนเดียวคนเดียวพี่ นี่เดี๋ยวพี่คิวเก้าเก้าก่อนนะจะเอานี้จะเอาอะไรนะไอ้ที่นี่
เฮ้ยเฮียทะลุมาได้ไง
ผี
ทะลุมาได้ไงฮัลโหล
มามีดยาว
เกมมันกาก
มันเลยไม่มียาวกากเลยแน่
ฮัลโหล
เลยเหรอ
อะไรกันเนี่ย
เกมจริงอะมันไม่เที่ยว
พี่ก่อนพี่
ช่วยพี่ด้วยมันจะแทงคอพี่แล้ว
โบโลสี่คนโบโลสี่คนไม่ต้องช่วย
สี่คนที่ว่าไม่มีใครเอามาเลย
พี่จะติด พี่จะติดเครื่อง
ผมว่าพี่ติด
เขากลับมาไปขวางทางโลกก่อนไปขวางทางโลกทางลงห้องวีก่อนขวางทางโลก เอาละกิ๊ก มาดิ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 เอาดิมาดิมาดิมาดิ พี่โดนอ่ะ เดี๋ยวรู้สึกรู้สึก
มันวอนจังมันวอน
ไม่ต้องมา
อ้าวตีไม่โดนไงตีไม่โดนเฉยเลยอะไรวะ
วอน
72นะเอาไม่ตั้ง72แล้ว อะไรเนี่ยเริ่มเป็นที่กับผมตีโดนนะอย่างเงี้ย
จ้าคนหนึ่ง
เฮ้ย
เทมก่อน
หลุม
วิ่งลงนี่ลงนี่ลงนี่
โอ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ผมจะไม่มาขวางทาง
อยู่บนโรงพยาบาลนะอยู่บนโรงพยาบาล
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงมีอะดรีนาลีนแน่นอนเพราะไม่ติดแท่นปั่น
เอ้า โอ้ยเจ็บตา
อยู่ตรงไหนนะ
นี่จะซ้ำคนเราเหรอที่จะซ้ำเราเลยไม่ใช่ใครเราเขาแค่ไป
แมสประตูยาวแมสประตูยาว
เฮ้ยกดผิดโอ้โห
Jesus มันมาแล้ว
ก่อนพี่โดน3 2 1
มาแล้ว ล้มแล้ว
โอ้ย
ไปใช้ชีวิตอ้าว
เลือดปวดทำไม
หิวเจ๊ ไอ้เนี่ย
โอ้ยไปไหนตายแล้ว
มีตายยากไหมอ่ะมีตายยากไหม
พี่ทำแต่ผมไงไม่ไปแขวนคนอื่นเลย
เนี่ยไอ้ที่ฮิวอยู่มีตายยากไหม
ตายตายตายยากตามชื่อเปิร์ม ที่แถวนี้มีแต่คน หนังเหนียวมันน่าแหละ
ช่วยด้วยมันมาแล้ว
ไอ้นางตาบอดนางไม่เห็นนี่ป่ะนางเห็นนาง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
นี่ร่างกายปลอมได้เอา
เออ
น้องนอนเอานอนเลยเหรอ
นอนเลยเขาติดนี่ไงพี่เขาติดอะไรนะ
ครับ
มันคือ perk อะไรอ่ะมันคือ
การ ประจ
perk อะไรอ่ะคะ
ที่เวลาผมช่วยอ่ะคนที่ช่วยจะติดสถานะความกำลัง
ตาหน้าผมขอเล่น
ไม่นะ โธ่
อ้าว
จะได้
พี่โดนโอ้โหโอ้ยพี่กินแล้วโอ้ย